ลำดับเป็นเรื่องรองครับ
ว่าไงละจอนหลอ
กรรมการพร้อมนะครับ พร้อมครับพี่ศักดิ์
พร้อมครับ
มาแล้วครับ ดูลีลาเขาซะก่อนครับสโตกแขนไม่ธรรมดาครับ ลงเป็นนิ้ว
เยี่ยม ไปเลย
เรียบร้อย
อ้าวไม่ตั้ง
ไม้ตั้งไม่ได้เสียบ
เปลี่ยนนะเดี๋ยววนกลับมา
เดี๋ยววนกลับมาให้ไปเปลี่ยนไม้เลยต่อเลยต่อเลยต่อไปเลย
มาครับ ตายห่าแล้ว
ให้ทัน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  จะทันเขาไหมอ้าว โอ้โหมันก็เข้าพิษเลยครับ
มา
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาถอย ฉีกมันเลย เนี่ยผมแกล้งหาบ่ยอมเรียบร้อย